มึงอะเราไป
แต่ตอนแรกเราอยู่ด้านนู้น
อะ
เออ
ไปไปเลย
ไป
เอา
speed หน่อยโอ้โห
เล่นดีแต่ไม่ค่อยวิ่งเอาบอล
เออ
บอลมันแฟบเปล่า
ท็อปมาแล้วอ่ะ อันนี้เท่าไหร่แล้ววะ เอา
ใส่ไปเลย ยิงไปเลยยิงไปเลย
เฮ้ยอัดเลย
ยิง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 ตรง
ไอ้ตัว
ไม่เสริมให้หน่อยวะ จะทำอะไร
มานี่มานี่มาถอดนี่เดี๋ยวน้าลงเองมานี่
แกถ่ายวิดีโอไปแกถ่าย
เออ
โอ้ย
วิดีโอไปอ่ะ เดี๋ยวดูในวิดีโอให้เขาแก้ไขเอาเองว่าควรจะปรับปรุงตรงไหน ไปวางแผนกันใหม่
อมเพียงโอ้ไอ้นี่ก็กูก็จะเล่นของซะหน่อย
ไม่ทันแล้ว
โอ้
เข้าแล้วลูกเนี้ยนิกเข้าแล้วนิกเข้าแล้ว
เอา
การไว้ลูกบี้เข้าไป
เอ๊มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเบน
อย่างนั้นแหละสวยเบน ไปเลยโอ้
เบนโอ้โห
โหช้าไปป่ะเบนเร็ว
เบนช้าไป
ไม่ถ้าเราเลี้ยงนะโดนมันตัดหมดอะต้องแบบเตะส่งเลยเตะ
โค้ช
ได้บอลแล้วเตะเลย
ขอเวลานอก
ได้
เดี๋ยวเราขอมั่ง
แหมรอจริงๆเลย
คือมันต้องมีมาดก่อนหรือเปล่า
มาเยอะเหลือเกินโค้ชนี้เอาแล้ว
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
แล้วมันชี้นิ้วชี้นิ้ว
มาเยอะเหลือเกิน
ร้อน
ต้องเดินต้องเคลื่อนที่เนี่ย
ร้อน
เอาน้ำราดน้ำราด น้ำราดน้ำราด เออนั่นแหละน้ำราดไปเลย ไม่ต้องไป กวนเปลืองน้ำ
น้ำเยอะ ไป เลยอย่ามัวยึกยักขึ้นไปดิไม่มีใครขึ้นเลยอ่ะ
ไปเลยใส่เลย
โอ้ย
จะย่องเบอร์อะไรวะเนี่ย เหรอท็อปเหรอ
แม่งจะตอกส้น
ทำไมไม่ได้น่าจะได้เมื่อกี้เนี่ย
บาโลเตลลี่นะมึงเนี่ย
ไอ้ท็อปตบไอ้ท็อปนี่
ทำไมไม่เตะข้างในวะ
เอ้ย
โมโห ขาอย่าตายดิขาอย่าตาย
ข้างในเนี่ย
ไม่ โอ้ย
จะได้หลายลูกแล้วเนี่ยไม่ได้สักลูกเลยเนี่ย
ไม่ได้แรงใจเลยว่ะ ไอเด็กพวกนี้นี่
แกลงใส่ชุดไปเลย
เออว่างั้นแหละ
เอาชุดบลูทูธใส่เข้าไป
แม่
เมื่อกี้น่าจะได้นะลูกเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ เสียดายจังเลย
เอาอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงลูกจะได้แล้วเร็วเร็วเร็ว
ไม่เล่นแต่แค่ฟาดหางไปเลยเมื่อกี้เนี่ย ปะโท
ไว้เน็กยิง
อีกทีดิ
ไปแล้ว
ทียิงแบนยิง โอ้
เอาละ
ดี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 
สวยสวยสวย
ได้ลูกนี้
เบนงบเบน ใจสงบเออ
ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
ยิงยิง
สู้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 โมดูสู้สู้
เฮ้ยไอ้เบอร์7อย่ายืนบังดิ
บลูทูธบลูทูธ
สู้
บลูทูธไม่เอาแล้ว
ได้แน่เอาให้ได้เอายิงเต็มเต็มเลยลูกเต็มข้อเลย
เต็มเต็มเลย
เข้าเข้าเข้า
เข้าสิเข้า
เข้าเข้า
เออ
เอาเลย
แม่ ใครวะบอกไม่เข้าอ่ะเจอกูหน่อย เดี๋ยวเจอกูหน่อยมึง
เข้า เอ๊ะ
โอ้น้องเนี้ยไอ้
ใครตู่ยิงทำไม
ใคร
อ้าว
นิกไม่ยิงล่ะ
ยิงเนี่ย ใครยิง
เต๋า
ไอ้น้องเนี้ย
ตีตายทำไมนิกไม่ยิง
เอาได้ยิงใหม่อีกได้ยิงใหม่อีก
นิก ทำไมน้องนิกไม่ยิงล่ะ
ได้ยิงใหม่
เอายิงใหม่เข้าเอาเข้าเบียร์เลยเบียร์
มือโกก็พุ่งออกมา
เบียร์เออ
หนึ่งสองสามเข้าเข้า
เบียร์ เบียร์สติสติ
นี่ที่
สมาธิสมาธิ
เข้า
สมาธิเข้าสิไอ้นี่
เข้า ยิง เข้า
สาย
หลายรอบแล้วนะ
โอ้
มันจะไม่เข้ายังไงจ่อขนาดนี้เออ
ว้าวว้าว
เอาให้หงายเลย
โชว์ เป็นไงโชว์ สายอุ้ยไม่เข้าไม่เข้าเว้ย เหี้ย
เอาเร็วสู้สู้มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วลูกลูกมาแล้ว
เอาไอ้หุ่นไปเลยนิก
กันไว้กันไว้กันตลอด สวยเลยไป
ไปเลยยิงไอ้พลไปเลย
ไป
ไป อย่าไปกลัวตัว เออ
อ้าว
เยี่ยมเยี่ยม
มานี่มานี่
มานี่เลยมานี่เลย
ขอตั้งนานแล้ว
มานี่เลย
ขอตั้งนานแล้วเพิ่งให้
ราดน้ำแม่งให้หมดเลยวะ
เลท3 นาที